ตอนที่ แปด ก้างขวางคลองมาละจ้า เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นท่ามกลางบรรยากาศเงียบสงบในป่า จามรีหยุดเดิน หยิบมันขึ้นมาดูชื่อบนหน้าจอ ขอโทษนะครับ ขอรับสายแป๊บ เขาพูดกับฉัตรกวีและธนิดาก่อนกดรับ ฮัลโหลครับป้าหลิว มีอะไรหรือเปล่า น้ำเสียงของเขายังผ่อนคลาย แต่ปลายสายกลับดังขึ้นด้วยน้ำเสียงร้อนรน จนแทบจับคำไม่ได้ คุณจาม น้องไม้ตกเก้าอี้ หัวไปฟาดขอบโต๊ะ เลือดออกเยอะเลยค่ะ ตอนนี้คุณพ่ออยู่กับน้อง แต่แกโยเยมาก ร้องไม่หยุดเลย จามารีชะงัก ใจหายวูบเล็กน้อยก่อนจะถามกลับ น้ำเสียงที่ปกติสงบนิ่ง เริ่มมีแววกระมนกระวาย แล้วตอนนี้พ่อว่าไงบ้าง คุณพ่อพยายามปลอบอยู่ค่ะ แต่น้องไม้ร้องไม่หยุดเลย ดิฉันให้แกประคบแผลไว้ก่อน ตามหมอแล้ว หมอกำลังรีบขึ้นมาจากหมู่บ้านค่ะ แต่ดิฉันคิดว่าแผลนี้คงต้องเย็บแน่ๆ จามรีสูดลมหายใจลึก ก่อนตอบกลับ บอกพ่อด้วยนะครับ ว่าผมกำลังกลับไปตอนนี้ เมื่อจามรีวางสายลง ใบหน้าของเขายังคงนิ่ง แต่ดวงตาบ่งบอกถึงความกังวลเล็กน้อย เขาหันมาทางฉัตรกวีและธนิดา ขอโทษทีนะครับ เราต้องรีบกลับไปที่ศูนย์ น้องไม้เกิดอุบัติเหตุ พ่อผมอยู่กับเขา แต่ดูเหมือนน้องยังร้องไม่หยุด เมื่อรถจอดสนิทที่หน้าศูนย์อนุรักษ์ จามรีรีบก้าวลงจากรถทันที และเร่งเดินตรงไปยังอาคารหลัก เสียงร้องไห้ของน้องไม้ดังลอดกลับมาจากห้องเล็กๆข้างใน ในห้องนั้นพลตรีวิษณุ พ่อของจามรีกำลังอุ้มหลานชายตัวน้อยที่กำลังโยเยอย่างหนัก น้องไม้พยายามดิ้นไปมา น้ำตาอาบแก้มจนเสื้อด้านหน้าเปียกโชก ไม้ จามรีเรียกชื่อเด็กชายทันที ขณะรีบเข้าไปหาพ่อของเขา เด็กน้อยหันมามองทันทีที่ได้ยินเสียง ใบหน้าเต็มไปด้วยน้ำตาและความเจ็บปวด เออ เขาสะอื้นก่อนจะยื่นแขนเล็กๆไปหา ปะ ปะ ปา น้องไม้ส่งเสียงเบาๆ ทั้งที่ยังสะอื้น พร้อมยื่นแขนเล็กๆไปหา จามรีรีบรับตัวเด็กชายจากพ่อของเขามากอดไว้แน่น ลูบหลังเบาๆ พลางพูดปลอบ ป๊าป๊าอยู่นี่ ไม่ต้องกลัวนะ เดี๋ยวหมอก็มาดูแล้ว เราจะไม่เป็นอะไรนะครับ เด็กชายเริ่มสงบลงเล็กน้อย เสียงสะอื้นโลยลาลง ขณะที่จามรียังคงลูบหลังเขาอย่างอ่อนโยน ฉัตรกวีที่เดินตามเข้ามาในห้อง มองภาพเด็กน้อยที่กำลังสะอื้นในอ้อมแขนจามรี ก่อนจะถามขึ้น หมออยู่ไหน พลตรีวิษณุหันมาตอบ ใกล้ถึงแล้ว ฉัตรกวีมองรอบห้องก่อนหยิบกล่องประถมพยาบาลที่อยู่ใกล้ๆ เปลี่ยนผ้าก๊อซเพิ่มดีไหม เพราะอันที่โปะไว้ที่หน้าผากตอนนี้ชุ่มโชกไปด้วยเลือด น้องไม้ที่ยังสะอื้นอยู่ เหลือบมองฉัตรกวีด้วยดวงตากลมโต น้ำตายังซึมเปื้อนแก้ม ก่อนจะค่อยๆยื่นมือเล็กๆไปแตะแขนเขา ฉัตรกวีชะงักเล็กน้อย เขาย่อตัวลงข้างจามรีและพูดเบาๆ ไม่เป็นไรนะ ให้ลุงดูสิ เพียง เด็กชายยังคงเกาะเขาไว้แน่น ราวกับหาใครอีกคนมาปลอบใจ จามรีหันมามองฉัตรกวีพร้อมยิ้มบางๆ เสียงมอเตอร์ไซค์ที่ดังขึ้นใกล้ศูนย์อนุรักษ์ ดึงความสนใจของทุกคน จามรีรีบมองไปที่หน้าประตู พร้อมสีหน้าที่ดูผ่อนคลายขึ้นเล็กน้อย ประตูถูกเปิดออกพร้อมกับร่างสูงโปร่งของชายหนุ่มในเสื้อเชิ้ตสีหวานพับแขน กางเกงยีนส์เข้ารูป และรองเท้าบูทที่เต็มไปด้วยฝุ่นจากการเดินทาง ใบหน้าคมคาย ผิวสองสีดูสุขภาพดี ผมสั้นเรียบง่ายแต่ดูมีเสน่ห์ ดวงตาคมเฉียบและมีความมั่นใจ บ่งบอกถึงประสบการณ์และความชำนาญ ขอโทษที่มาช้าครับ น้ำเสียงหนุ่มลึกของเขาดังขึ้น พร้อมรอยยิ้มอบอุ่นที่ส่งตรงมาทางจามรี คุณหมอกรวิทย์ป้าหลิวรีบเข้ามารับเขา น้องไม้ตกเก้าอี้ หัวแตกเลือดออกเยอะเลยค่ะ น้องอยู่ไหนครับป้า ฉัตรกวีที่ยืนอยู่ข้างจามรี มองหมอกรวิทย์ด้วยหางตา ร่างสูงที่ดูดีเกินพอดี และท่าทีที่เป็นธรรมชาติแบบนี้ทำให้เขาเผลอขมวดคิ้วโดยไม่รู้ตัว ช่วยอุ้มน้องให้แน่นๆนะครับ หมอกอพูดกับจามรี จามรีมองเด็กน้อยในอ้อมแขนที่ยังสะอื้นเบาๆ ก่อนจะพูดปลอบ ไหมครับ เดี๋ยวพี่หมอจะดูแผลให้นะ ไม่เจ็บมากหรอกป้าป๊าอยู่นี่ เด็กชายเริ่มสงบลงเล็กน้อย เสียงสะอื้นโลยลาลง ขณะที่หมอกรวิทย์จัดการทุกอย่างอย่างรวดเร็ว ขอบคุณมากครับหมอกอ หมอกอยกหน้าขึ้น ยิ้มเล็กน้อย ไม่เป็นไรครับ หน้าที่ของผม คำพูดนั้นทำให้ฉัตรกวีขยับตัวเล็กน้อย ก่อนจะพูดขึ้นด้วยน้ำเสียงเรียบๆ หมอเป็นหมอเฉพาะทางของเด็กหรอครับ คำพูดนั้นทำให้หมอกอหัวเราะเบาๆ ก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงสบายๆ อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ ผมเป็นหมอทั่วไปนี่แหละ แต่เด็กๆแถวนี้ซนกันบ่อย หัวแตกกันแทบทุกเดือน เย็บจนชินแล้วครับ ฉัตรกวีเลิกคิ้วเล็กน้อย รอยยิ้มจางๆ ปรากฏบนใบหน้า แต่ดวงตาแฝงความรู้สึกบางอย่าง งั้นก็ถือว่าเป็นโชคดีของชาวบ้านที่มีหมอที่เก่งและใจดีแบบนี้อยู่ใกล้ๆ ก็ไม่ได้เก่งอะไรมากหรอกครับ แค่ทำหน้าที่ในสิ่งที่ทำได้ หมอกอตอบพร้อมรอยยิ้ม ก่อนหันไปมองน้องไม้ที่ตอนนี้สงบลงในอ้อมแขนจามรี ขณะที่จามรีกำลังพาน้องไม้ที่หลับอยู่ในอ้อมแขน ไปวางบนเตียงเล็กใกล้ๆ ขอบคุณมากนะครับหมอกอ หมอกอโบกมือเบาๆ ไม่เป็นไรครับ หน้าที่ผมอยู่แล้ว อีกอย่างเด็กๆที่นี่พึ่งหมอกอมาก ผมเองก็ต้องขอบคุณหมอกอด้วยซ้ำไป ฉัตรกวีที่ฟังอยู่ข้างๆ เริ่มขยับตัวเล็กน้อย เขาส่งรอยยิ้มบางๆ แต่ในใจกลับคิด หวานกันดีจริงนะ ไอ้หมอกอ